ล้วนสมเศร้า วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เสถียร นะครับ มาแสดงพระธรรมเทศนา นะครับและก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์สมพร ยะทินทโลเจ้าวาดวัดบ้านสะพุงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และก็พระสงฆ์อีกจำนวนมาก วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน โยธินมุงกกุล นายกการบริหารส่วนตำบลสะพุง นะครับเป็นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นะครับ กระผมนะครับ นายศรีณรงค์สายสัง ผู้ใหญ่บ้านนาเจริญวันนี้ ทำหน้าที่พิธีกรชำนาญกิจศพ ของคุณแม่ล้วนสมเศร้า ขอลำดับขั้นตอนพิธีการต่อไป ให้กับท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานได้รับทราบขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ หนึ่งการมอบทุนสาธารณกุศลก็คือการส่งปัจจัย การบริจาคอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน สองนำเรียนประวัติผู้วายชนพอสังเขป สี่วางดอกไม้จันทร์ ห้าประกอบพิธีจุมเพลิงเป็นเสร็จพิธีนี่คือระดับขั้นตอนพิธีการต่อไป นะครับในการนี้ขอเรียนเชิญลูกหลานเครือญาติของคุณแม่ล้วนสมเศร้า นะครับมายืนด้านหน้าเมรุนะครับเพื่อจะได้ รับมอบทุน เป็นการส่งปัจจัยอุทิศส่วนกุศลไปให้กับคุณแม่ล้วนนะครับสมเศร้านะครับเป็นการ เป็นทุนสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับวันนี้ทางเจ้าภาพนะครับก็มีจิตใจเป็นกุศลที่จะมอบทุนสาธารณประโยชน์ให้กับสถาบันองค์กรต่างๆนะครับ เรียงยืนเข้าแถวตามลำดับอายุนะครับและหันหน้ามาหา พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมส่งสการในวันนี้นะครับ ครับสำหรับ วันนี้เจ้าภาพนะครับ มีจิตใจเป็นกุศล นะครับจะได้ มอบทุนสาธารณกุศลคือการส่งปัจจัยการบริจาคอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับให้กับสถาบันดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง บริจาคค่าน้ำค่าไฟ วัด บ้านสะพุงนะครับขอเชิญวิยาวัจกรตัวแทนวัดนะครับรับมอบทุนค่าน้ำค่าไฟนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับขอตัวแทนเลยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟเป็นทุนฐานะ ประโยชน์ให้กับทางวัดนะครับ ครับขอขอบคุณทั้งผู้มอบและผู้รับนะครับ ครับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทน ทางวัดบ้านสะพุงอีกครั้งนะครับ ค่าบำรุงเมรุนะครับ บำรุงเมรุ วัดบ้านสะพุงนะครับขอเชิญตัวแทนรับมอบทุนสาธารณกุศลจาก เจ้าภาพนะครับ ครับต่อไปขอเชิญตัวแทนจากศูนย์เด็กวัดบ้านสะพุงนะครับรับทุนสาธารณกุศลจากเจ้าภาพนะครับเพื่อนำไปเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนศูนย์เด็กนะครับวัดบ้านสะพุงนะครับ ครับขอขอบคุณนะครับทั้งผู้มอบและผู้รับ ครับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากรพสตสะพุงนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะพุงนะครับรับทุนสาธารณประโยชน์จากเจ้าภาพนะครับขอเชิญตัวแทนครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งผู้มอบและผู้รับ ครับต่อไปก็จะคุณแม่ร้วนสมเศร้านะครับเป็นทำกิจสงเคราะห์คัดแยกขยะอบตสะพุงนะครับ วันนี้ก็จะมีงานมีการมอบเงินชำระกิจสงเคราะห์คัดแยกขยะจากอบตสะพุงโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคุณผู้มอบให้กับทางเจ้าภาพนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกโยธินมูลกกุลนะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่าน นายกโยธินมูลกกุลมน